สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนวิทยาศาสตร์เรื่อง ไข่ลอยน้ำหรือว่าไข่จมไข่ลอย อันนี้อะไรคะ ไข่อะไรคะลูก ไข่ไก่ มันอันนี้ยังไม่สุกนะคะ เพราะว่าเวลาเด็กๆจับให้ระมัดระวังด้วย แล้วอันนี้อะไรคะ เกลือมีรสชาติยังไง เค็ม และอันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ น้ำยาล้างจาน อันนี้อะไร แฟบผงซักฟอก และอันนี้ล่ะคะ แว่นขยาย เอาไว้สำหรับเวลาเราจะส่องดูเนี่ยภาพให้มันใหญ่ขึ้น ทีนี้วันนี้คุณครูก็จะมี น้ำอยู่4แก้ว เป็นน้ำเปล่าแก้วแรกเป็นน้ำเปล่า แก้วที่สอง เป็นผงซักฟอก แก้วที่สาม เป็นซันไลต์แก้วที่สี่เป็นเกลือ คุณครูถามเด็กๆหน่อยค่ะว่าถ้าคุณครูเอาไข่ใส่ลงในน้ำเปล่าเนี่ย ไข่จะจมหรือไข่จะลอยคะ ลอยหรือจะจมลูก จะลอยเหรอเดี๋ยวให้เด็กๆทดลองดูว่ามันจะจมหรือมันจะลอย แล้วถ้าคุณครูเอาใส่ในน้ำแก้วที่ใส่น้ำเกลือล่ะคะ มันจะลอยหรือมันจะจม จมหรือลอยคะ ลอยหรือจม ตอบเลย ทีนี้สมมุติว่า คุณครู เด็กๆสังเกตนะคะ คุณครูจะเอาเกลือใส่ลงไปในน้ำ ดูนะเด็กๆดูนะ คุณครูเอาเกลือใส่แล้วนะลูก เด็กๆสังเกตดูน้ำสิคะ น้ำสีเปลี่ยนไหม เปลี่ยนเป็นสีอะไรลูก เป็นสีขาวเลยเหรอ จากใสๆเป็นสีอะไรคะ ตอบดังๆค่ะ สีอะไรคะ มันจะขุ่นนะ มันจะขุ่นขึ้นใช่ไหมคะ น้ำมันจะขุ่นขึ้น เห็นไหม อันนี้เกลือนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาผงซักฟอก ใส่ในแก้วนี้ เด็กๆดูนะ แล้วมันจะเป็นยังไง เห็นไหมเด็กๆเห็นไหม น้ำเปลี่ยนสีไหมคะ สีอะไรคะ สีขาวหรือสีข้นๆ เห็นไหม มันเปลี่ยนแปลงด้วย ทีนี้เด็กๆดูนะคะ คุณครูจะเอาสไลด์ใส่ตรงนี้ น้ำเป็นสีอะไรคะ สีอะไรลูก ตอบดังๆค่ะ สีอะไรนะ สีออกเหลืองๆแล้วน้ำเพิ่มขึ้นไหมคะ เพิ่ม มันเพิ่มเพราะอะไร เพราะว่าเราใส่ซันไลต์ลงไปใช่ไหมคะ เห็นไหมทีนี้คุณครูก็จะเอาแว่นขยายส่องดู แก้วน้ำเปล่าเห็นไหมน้ำใสดิ้งเลยอันนี้ผงซักฟอกก็จะเป็นเม็ดผงซักฟอกอยู่ทีนี้คุณครูจะให้เด็กมา เด็กๆดูนะคุณครูจะวางไข่ให้น้องก๊อตวางไข่ลงในน้ำค่อยๆนะลูกลงในนี้ มันจมหรือมันลอย เอาวางเลยค่ะ วางลงเลย ไข่จมหรือไข่ลอยคะ ไข่จมหรือลอยสไปซ์วางแก้วนี้นะคะ สไปซ์วางแก้วนี้ค่อยๆนะลูก อ้าวอันนี้ก็ยังจมอยู่อีกเดี๋ยวนะคุณครูลองอันนี้ก่อนนะ
มันอยู่ในไป
ทีนี้ให้อุ่นนะ
น้ำอะไรไป ได้น้ำคน
ไออุ่นเอาวางตรงนี้สิลูกดูที่วางค่อยๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวไข่แตกเอาวางเลยนั่งดีๆค่ะสไปซ์ วางดีไข่มันจะจมหรือมันจะลอยเด็กๆดูนะวางค่ะวางเลย วางอย่ากดมันลงวาง เอาดู ให้เด็กๆสังเกตสิ ทีนี้สไลด์คุณครูก็จะใส่ลงไป ปึ๊บ ไข่มันเป็นยังไงขึ้นคะเรามองอย่างเงี้ย ไข่เล็กหรือใหญ่ ใหญ่ขึ้น อ้าวเด็กๆลองดูสิคะว่าน้ำไข่ในแก้วไหนที่มันลอย ไข่แก้วไหนที่มันลอยได้คะ แก้วที่ใส่เกลือใช่ไหมคะ ตอบดีๆแก้วที่ใส่เกลือใช่ไหมคะ นี่ค่ะแก้วนี่เห็นไหมมันเริ่มลอยขึ้นมาแล้ว อันนี้จม อันนี้จมใช่ไหมคะ ไอ้ผงซักฟอกจมหรือลอยคะ ผงซักฟอกจมหรือลอย ให้เด็กไปนั่งตรงนู้นนะเดี๋ยวครูจะถามหรือลอยคะ ลอยหรือจมลูก อันนี้เขาเรียกจม อันนี้มีไข่ไหมคะเห็นไข่ลอยขึ้นไหมคะ ไม่เห็นเลย มิดเลยอันนี้ลอยขึ้นมาไหมคะ อันนี้ไม่ติดพื้นนะเขาลอยขึ้นมาเหนือพื้นอยู่เขาไม่จมลงไปนั่งครูว่าเราใส่เกลือน้อย นั่งลง นั่งลง อุ้ยเห็นไหมเด็กๆลอยขึ้นมาเหนือน้ำเลย อันนี้แก้วที่ใส่เกลือนะคะ ไข่จมหรือไข่ลอยคะ จมหรือลอยลูก ลอย อันนี้จมไหมคะ ไม่ เดี๋ยวทีนี้คุณครูจะมีใบงานมาให้เด็กๆนะคะ